จ้ะ ตอนนี้นะคะ พ่อใหญ่ก็กำลังจะย่างไปท่ารถเมล์จ้ะ มื้อนี้หมอนัดนะคะ เบิ่งหิมะ ตี้ว่าตี้จะไปเก็บผักจ้ะพี่น้อง ทีแรกว่าสิย่างไปพร้อมพ่อใหญ่จ้ะ เบิ่งดู ฝนหิมะตก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ ตอนนี้นะคะ ตี้พาพี่น้องมาเลาะจ้ะ ค่ะ หมู่บ้านของตี้เนาะ มาเลาะเบิ่งเห็ด morel จ้ะ แล้วก็มาเก็บผักนำจ้ะ เนาะ อยู่ข้างทะเลแหละจ้ะ ส่วนป้าก้อยแล้ว ป้าก้อยเจ็บขาแล้วค่ะ ป้าก้อยมาบ่ได้เนาะ นะคะ ตี้ก็จะมาเลาะเบิ่งก่อน
นี่จ้ะ มันออกยังบ่ได้ใหญ่เนาะ ยังน้อยอยู่จ้ะ นี่ ส่ำนี้กำลังกินหวานๆ เลยจ้ะ จิ้มเอาจ้ะ มันบ่ตายนะคะ เพราะมันมีฮากอยู่ข้างล่างเนาะ นี่ตอเก่ามันจ้ะ ต้องเอามีดตัด นี่ค่ะ เห็นบ่ มันขึ้นตามตอเก่าเพิ่นจ้ะ ใช้มีดตัดเอาเลย มีดจิ้มๆ เอาจ้ะพี่น้อง ตัดแล้วก็สิได้ไปหาป้าก้อยจ้ะ อันนี้ชวนป้าก้อยแล้วเด้ ป้าก้อยเจ็บขาว่าซั่นว่า ก็เลยบ่มานำจ้ะ แต่เราจะเฮ็ดขนม เฮ็ดอันก๋วยเตี๋ยวไว้ถ่า เฮ็ดผัดไทยไว้ถ่าแล้วว่ะ ให้ขึ้นไปกิน เมื่อวานก็ไปช็อปกันมาจ้ะ ตัดบ่ขาด บ่เห็นเหง้าเพิ่นจ้ะ ตัดไม่ขาด นี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บ นี่ เก็บ เดี๋ยวไปเก็บฟันสิงโตจ้ะ ต่อจ้ะ นี่ โอ้ หน่อใหญ่ๆ เลยจ้ะ เบิ่งดู อันนี้กลับมาเก็บบ้านเจ้าของแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้อันไปมันบ่มีจ้ะ ก็เลยรถกะ คอรถบ่ดีจ้ะ อันนี้เก็บอยู่ข้างบ้านนะนี่ คอรถไม่ดี เอาตะกร้าใส่แล้วทีนี้มันเป็นหยังบุจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปเรียกเอาเนาะ พาเก็บกัน แล้วป้าก้อยถ่า เราโทรนำแล้วเมื่อกี้ มันน่ะเก็บไปมันแซ่บจ้ะ มันอ่อนบ่ขมเลยเด้ นี่ นี่ ส้มนี้เอาไว้ แต่มันแตกมาเก็บใหม่จ้ะ กำลังแซ่บๆ นะคะ จ้ะ เก็บเอาหลังบ้านเจ้าของนี่แหละจ้ะ เก็บแล้วสิได้ไปหาป้าก้อย ย่างไปเอาจ้ะ สิได้ไปฮับลูกต่อเลยเนาะ ตำน้ำพริกกะปิไว้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ อวบๆ แบบเนี้ย แซ่บๆ เลยจ้ะ อ้วนโอยั่ว จิ้มเอาเลยจ้ะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นอีกปีหน้า มากับสหายค่ะ นี่ งามคัก อ่อนๆ จังซี่ละจ้ะ แซ่บ ออกดอกแล้วสิเริ่มขมแล้วนะคะ เนี่ยจ้ะ โอ้ ติมากินจังซี่ละพี่น้องเอ้ย กำลังลวกแซ่บๆ เลยเนี่ย อ่อนโอยั่ว แกงก็แซ่บจ้ะ ไป มีอีกจ้ะ เมื่อกี้ก็จะได้ยินเสียงอามันดุดเอิ้นนี่แหละ มาม่า มาม่า ว่าซั่นว่า เพราะว่าเพิ่นครูพาเด็กน้อยมาเล่นอยู่สนามเด็กเล่นอยู่ไอ้หน้าบ้านนี่จ้ะ อยู่ร้านค้านี่เนาะ มันแม่นเห็นตีย่างบุนี่จ้ะ งามค่ะพี่น้อง โอ้ย สวยเลยจ้ะ สวยเนาะ อ่อนๆ เลย เอ้า ใหม่ก็ นี่จ้ะ อวบๆ เลยค่ะ ขาวจั๊วะเลย เดี๋ยวไปปอก เดี๋ยวเอาไปปอกทำความสะอาดจ้ะ ไปหาเห็ดมาแล้วก็บ่มีจ้ะ ทันได้ออก อากาศมันยังเย็นอยู่เนาะ อากาศยังเย็น ยังบ่ได้ร้อนคัก ทันได้ออก โอ้ มีดก็ห่างพี่น้องเอ้ย ผักป่าแต่ละโตนี่จ้ะพี่น้อง ศึกษาดีๆ ก่อนเด้อจ้ะ ก่อนเก็บมากินเนาะ บางคนอาจจะแพ้ได้จ้ะ กินซิม กินซิมเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ ที่เก็บทุกคลิปออกทุกคลิปเนาะ ย้านพี่น้องแพ้แล้วมันบ่ดีจ้ะ พาพี่น้องนะ ทำความสะอาดผักก่อนจ้ะ แล้วก็สิได้เอาแช่น้ำไว้เนาะ ให้เป็นดินทรายดินหยังเพิ่นนั่นกะ เดี๋ยวตีสิได้พาพี่น้องไป ไปกินผัดไทยกับป้าก้อย ฝีมือป้าก้อยจ้ะ ได้มาบ่หลายดอกเนี่ย ได้มาอิ่มหนึ่งละค่ะ คาบหนึ่งเนี่ยแหละ ตีตำน้ำพริกกะปิไว้ตั้งแต่สองมื้อที่แล้วเนาะ ก็สิไปกินกับน้ำพริกกะปิ ผักขมก็ได้มาน้อยๆ จ้ะ บ่ได้ไปหม่องพุ้นเนาะ ตีลงไปข้างทะเลจ้ะ ไปเลาะเบิ่งเห็ดนำจ้ะ แต่ว่าเห็ดบ่ได้ออกเนาะ ก็เลย บัดนี้คอรถตะกร้ามันหลวมจ้ะ คอรถมันหลวมเนาะ มันก็งึกๆ งักๆ นะจ๊ะ บัดทีนี้ตีกะ ตีย้านอันมันหลุดนะ ตีก็เลย ทีแรกว่าสิขับขึ้นไปหาป้าก้อยเลยจ้ะ บัดทีนี้ตีก็เลยบ่ไป ก็เลยเอามาจอดอยู่บ้านก่อนเนาะ แล้วตีสิย่างขึ้นไปค่ะ ย่างไปก็หอบหนึ่งพุ้นละจ้ะ หอบแหกๆ เลยแหละ ก็เลยพาพี่น้องมาเก็บผักอยู่บ้านจ้ะ เพราะอยู่พุ้นไอ้ มันก็หลายอยู่นะ เพราะฟันสิงโตมันก็ใหญ่นั่นล่ะ แต่ว่าอัน คนเพิ่นพาหมาไปย่าง ตีก็เลยบ่เก็บจ้ะ ย้านหมาไปย่างเหยียบไปเยี่ยวใส่เนาะ ตีก็เลยมาเก็บเอาบ้านเจ้าของนี่แหละ ปลอดภัย ปลอดภัย อย่างน้อยก็บ่มีหมา อาจจะมีแมวจ้ะ <laughs> นั่นล่ะ เดี๋ยวสิได้พาพี่น้องไปกินผัดไทยฝีมือป้าก้อย ลาวเฮ็ดไว้รอเฮาจ้ะ ชวนกันไปแต่เช้าแล้ว ลาวบ่ไป ลาวเจ็บขา ตีก็เลยว่า ทีแรกว่ามันสิได้ย่างไปส่งพ่อใหญ่จ้ะ อุตส่าห์ลาวรอ ว่าแต่เมียสิย่างไปนำเนาะ เห็นอากาศมันดี บัดทีนี้นั่งถ่าเวลารถเมล์มานะคะ ก็เลยว่า พอดีล่ะ ฉันจะย่างไปเก็บผักพร้อมเธอเลย ว่าซั่นว่า เดี๋ยวย่างไปพร้อมกัน ไปส่งลาวขึ้นรถเมล์แล้ว เจ้าของก็สิย่างไปเก็บผัก คิดว่าจั่งซั้นเนาะจ้ะ ที่ไหนได้ พอลาวสิไป ถึงเวลาสิไป หิมะฝนตกลงมาบัดทีนี้ ก็เลยว่าเธอไปคนเดียวเด้อ ฉันบ่ไปละ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ว่าซั่นว่า พ่อใหญ่ก็เลยย่างไปคนเดียวจ้ะ ตอนขากลับก็คงจะให้รถอันแท็กซี่มาส่งละมั้งจ้ะ ตอนไปเฮาไปได้เนาะ เฮาพอได้ให้คีโมจ้ะ ตอนขากลับก็คงต้องเรียกรถประจำทาง รถแท็กซี่มาส่งนะคะ ก็รอเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าหลังจากให้คีโมแล้ว ลาวสิเป็นจั่งใดเนาะ สิมีอาการแพ้บ่เนาะจ้ะ ก็ภาวนานั่นแหละ อย่าให้ลาวแพ้เนาะ มันสิได้รักษาต่อจ้ะ ถ้ามันลาวแพ้ก็สิได้อันนั้นเนาะ เสียเวลาไปอีกจ้ะ ให้ลาวได้รักษาเร็วๆ ให้ ส่วงให้เซาจ้ะ บางเทื่อคิดขึ้นมาก็น้ำตาไหลเด้อจ้ะ ว่าบ่คิดมันก็คิดเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันคือว่าแหละ มันเป็นโรคที่เฮาบ่อยากให้มันเกิดขึ้นกับผู้ใดเนาะ แต่มันบ่ฮู้ว่ามันเป็นระยะใดจ้ะ ก็เลยบางเทื่อคิดมาก็เศร้า บางคิดมาก็อันนี้อยู่ แต่เราเริ่มวางแผนสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะ จั่งบ้านตีมันเป็นบ้านเก่าเนาะ พี่น้องบอกว่ารีวิวให้เบิ่งแหน่ เบิ่งบ้านแหน่ บ้านตีก็มีส่ำนี่แหละจ้ะ คือจั่งพี่น้องเห็นนี่แหละ <laughs> เนาะ เพราะว่ามันเป็นบ้านเก่านะคะ ก็เลยว่าปีนี้นะคะ พ่อใหญ่อยู่ดีมีแฮงเนาะ หาลาวหายคีโมแล้ว ลาวแบบร่างกายลาวตอบสนองนะคะ บ่ต่อต้านคีโมเนาะ ลาวสิได้รักษาเนาะค่ะ บัดทีนี้ลาวอยู่บ้านปีหนึ่งเนาะ รักษาโตนะคะ ปีหนึ่ง ลาวก็อยากเฮ็ดหยังจั่งซี้นะคะ พอได้อันเนาะ บ่ได้แบบอันนั่งนอนอยู่ซื่อจั่งซี้นะคะ ลาวก็เลยเบิ่งเมื่อวาน เมื่อวานก็พาไปซื้อไอ้เครื่องดูดในห้องครัวนะคะ มันพังเนาะ อันแอร์ตัวนี้ก็มาพังอีก ก็เลยเดี๋ยวสิไปซื้อแอร์บัดทีนี้ บัดทีนี้อันตอนนี้ใส่อันอยู่ค่ะ ใส่เครื่องอัน แบบเครื่องน้อยอยู่จ้ะ แอร์ก็พังบัดทีนี้ มีแต่แนวจ่าย บัดทีนี้ลาวก็เลยคุยกับตีว่าลาวอยากเฮ็ดอัน เฮ็ดข้างนอกจ้ะ เปลี่ยนกระจก เปลี่ยนไม้ พอมันจะได้เซฟค่าฟงค่าไฟเนาะจ้ะ เพราะว่าอันมันเป็นบ้านตั้งแต่ ตีไปสัก 70 ปีเนาะ บ้านหลังนี้ ตั้งแต่รุ่นดึกดำบรรพ์แล้วจ้ะ แต่เขาเจ้าก็ เพราะว่าบ้านอยู่นี่มันต้อง 10 ปีมันต้องเปลี่ยนเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้หลายปีแล้ว 20 ปีแล้วบ่ได้เปลี่ยนเนาะ บัดนี้ลาวก็เลยอยากมาเปลี่ยน แล้วทีนี้ก็สิอาจสิเปลี่ยนหน้าต่างเอาเป็นประตูนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าต่าง เปลี่ยนอันนี้ใหม่ จากหน้าต่างใหญ่ในห้องครัวก็สิเปลี่ยนเป็นกระจกน้อยจั่งซี้ค่ะ บัดนี้ก็สิค่อยสิได้เฮ็ดครัวใหม่ เพราะว่าตอนนี้บ่มีครัวเนาะ ครัวตีมันเป็นเหมือนกับเฮาซื้อมาตั้งตั้งตั้งเอาจั่งซี้นะคะ บ่ได้เป็นชุดเนาะ นั่นล่ะ บัดนี้ห้องลูก บัดนี้ห้องลูกข้างเทิงนะคะ มันเป็นห้องชุดเนาะ แต่ก่อนมันเป็นบ้าน มันเป็นห้องที่พี่สาวพ่อใหญ่ลาวอยู่นะคะ ห้องนี้ลาวเป็นห้องนอน หม่องหั้นลาวเป็นหม่องโซฟา หม่องนั่ง อันลาว เพราะว่าเมื่อก่อนลาวเป็นอยู่กับน้องเนาะ อยู่กับน้องสาวพ่อใหญ่ พี่สาวพ่อใหญ่อยู่กับพ่อใหญ่ยอนจั่งซี้ค่ะ เพราะพ่อใหญ่ยอนเป็นน้องลาวเนาะ ลาวก็แยกส่วนกันค่ะ เพราะพ่อใหญ่ลาวไปเฮ็ดงานเรือจั่งซี้ ลาวก็ไปอยู่บ้านตลอดจั่งซี้ ก็ให้พี่สาวมาอยู่ เจ้าของก็อยู่ฝั่งนี้ พี่สาวอยู่ฝั่งนี้จ้ะ มันก็เลยเป็นห้องชุด ของมันเป็นห้องชุด บัดทีนี้พอลาวเสียแล้วกะ ห้องนั้นก็เลยเอาให้เด็กน้อยอยู่ซี้ค่ะ บัดทีนี้ตีก็อยู่อีกห้องใหญ่เนาะ บัดทีนี้ก็เลยคิดคุยกับพ่อใหญ่ว่า ถ้าเกิดว่าลาวเฮ็ดเปลี่ยนอันนี้นะคะ ตีอยากเฮ็ดห้องมันเป็นห้องไผห้องมันจั่งซี้ค่ะ มันก็เฮ็ดทะลุไปเลยจั่งซี้ ให้เป็นห้องใหญ่ไปเลยจั่งซี้นะคะ แล้วก็ห้องข้างล่างก็เฮ็ดเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ เพื่อเอาไว้หาแขกไปไทมาจั่งซี้นะคะ คิดว่าเนาะ แล้วก็ค่อยเฮ็ดไปจ้ะ อันนี้คือแบบว่า มันก็บ่ได้เทื่อเดียวเนาะค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็หลายเนาะ อย่างหนึ่งตีก็ยังบ่ได้เฮ็ดงานนะคะ ถ้าแม่นตีได้เฮ็ดงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็สิพอได้ซ่อยลาวนะคะ ก็เลยบอกลาวว่าค่อยๆเฮ็ดไป เพราะว่ามันจะมาเฮ็ดตุ้มเดียวมันบ่ได้นะคะ เฮาบ่ได้ถืกลอตเตอรี่เนาะ เฮาบ่ได้มีเงินหลวงเงินหลายขนาดนั้น ติว่า อันใดเฮ็ดพอเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไป ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆสร้างไปจ้ะ ตีว่า เพราะลาวก็อยากเฮ็ดให้มันดูดีเนาะ อย่างหนึ่งก็เก็บไฟได้นำจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าไม้มันเป็นไม้เก่าแล้วทีนี้มันบ่มีอิหยังเลยนะคะ ในหั้นเนาะ ยามดังฟงดังไฟมันก็บ่เก็บความอุ่นจ้ะ มันก็เปลือง บัดทีนี้เปลืองฟืน เปลืองไฟ เปลืองนั่นน่ะ เฮาเปลี่ยนมันก็สิได้เซฟนะคะ ก็เลยอยากพากันเฮ็ด ปีนี้ก็มีแพลนจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นั่นล่ะจ้ะ เฮ็ดไปเรื่อย โอ้ย หิวข้าวแล้ว จะได้ย่างไปหาป้าก้อยเด้อนี่จ้ะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ก็พาไปเก็บผัก แล้วก็พามานั่งทำความสะอาดเนาะ แล้วก็สิพาขึ้นไปหาป้าก้อยค่ะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ตีก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้จ้ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย